ไม่โหดอย่าชวนครับ สโลแกนว่าไงน้อง
ไม่โหดอย่าชวน
สัตว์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 ครับ สัตว์สัตว์สัตว์ครับ เอลิมโกครับ
สาดทั้งวันครับวันนี้สาด
เอสโซทะเลเดือดครับ เอสโซทะเลเดือดครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ
ไอ้เนี่ยแป๊บเดียวเนี้ย
เอาละครับอีกที่หนึ่งครับ ที่ผาหลังครับ เดี๋ยวลงไปดูกันครับ ใครอยู่ตรงนี้ครับ ใครอยู่ตรงนี้ครับเห็นสีน้ำเงินแวบๆครับ โอ้โห ไอ้บอยสามชาครับ มาทำอะไรตรงนี้ครับ
โต้หลุดครับโต้หลุด
แล้วเห็นแล้วกล้าห้าว่าเฮ้ย เออ
มีเล็บเน่าเล็บ
รุดได้ใส่นี่ก็ได้แล้ว
โอ้เยี่ยมอย่างกี้นี่เหรอ เยี่ยมอย่างกี้นี่
ยัดใส่นะไง
เออ แล้วทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับอิโซ
ถูกหวยครับ
<laughs> แล้วทำไมต้องลงมาลายนี้ครับ ทำไมไม่มาลายนี้ครับ
คือนึกว่ามันจะแซงเอบ้านฟาร์มครับผมจะแซงเอบ้านฟาร์มครับเมื่อกี้ครับ
<laughs> เมื่อกี้เอเป็นฟาร์มตรงนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ถูกหวยตรงนี้ครับ
<laughs> เอออยู่เลยเข้าดียัง
มันแบบใส่ตัวประคองโซ่ เข่งก็จะฟุ้น ยานก็รุด
ที่ไปฟรีลำไปก่อน
เอ้ย
เนี่ยใบสามชาหิงนี่เฮ้ย
แบบดีๆเขาก็เอาไปหมด
<laughs>
ขี้รู้ต้อง โอ้ยน้อยขี้
ใบสามชาครับ
อุ้ยมันจะกระจุ
ให้ว่าไปผมได้ใบสามชาดิเฮ้ย
อยู่ขึ้นอยู่ขึ้น
อยู่ขึ้นไหน เอียงขาตั้งแล้วก็หมุนถอยหลังลงมาไง รถเอสโซก็ติดตรงนี้ครับ ครับเดี๋ยวช่วยกันก่อนครับ เอาละครับมาดูกันครับใครจะมาก่อนกันครับ แม็กปีศาจครับแม็กปีศาจครับ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ มาทางไหนครับมาทางไหนครับแม็กปีศาจครับโอ้ยติดไปแล้วครับ โอ้โหทำเอาข้างหลังติดไปด้วยครับ ต้องดึงหรือเปล่าครับ ต้องดึงหรือเปล่าครับ
ทีมงานหอยทากสมิงครับโอ้โห
ควันขึ้นแล้วครับ ควันขึ้นแล้ว เออรอบเนี้ยขึ้นไป มาได้แล้วครับ มาได้แล้วครับ ต้องดึงเห็นหน่อยเฮ้ย ฝนตกก็ขึ้นมากันครับ ไม่ยอมอยู่กันบ้านครับ เป็นไงครับตรงนี้ ไป ตบตบ <laughs>
ก็หมดคนก็หมด
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ มาค่ะเวทมาค่ะ ยกขาครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับเจ้าเวทครับโอ้ย เป็นไงครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับฮอตเทอร์โบครับฮอตเทอร์โบครับ ฮอตเทอร์โบครับ เอาใหม่เหรอเอาใหม่เหรอขึ้นมาใหม่เหรอลงขึ้นมาใหม่เหรอ เอาใหม่ใหม่ตั้งเก้ามาใหม่ มาแล้วครับ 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 ตบ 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 ตบมาอะ ตบมา ตบมา
วางกระเป๋าอะ วาง
เอามาเลย ขี่เลย เออ เนี่ย เราเนี่ย ตบ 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 เร็ว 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 ตบ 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 เอาอีกแล้วครับ แม็กปีศาจครับ มันหยังอยู่ฮะครับ แม็กปีศาจครับ
ตัดไปเลย ย่างไปเลย
ไป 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 ขึ้นไป มาแล้วครับ เอสโซครับ เอสโซทะเลเดือดครับ ตอนนี้ เป็นไงครับ พี่ตี 117
นอม
ไปแล้วมันก็
ติดติดนี่ หมดเดียวนะ
นี่มาขึ้นกลางเนี่ย เนี่ย ตัก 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 เส้นกลางเนี่ย
เยี่ยม มัดนะ มัดเอาตี
ไปแล้วครับ มันต้องอย่างนี้ครับ ตึก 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 พอขึ้นแล้วกัน จุ่มจะได้ ไอ้อยู่ปลดนี้ขึ้นนั่นได้ละ ตึก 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 ไปละ
ออกมากันเป็นทีมครับ
ไปเลยครับ ทีมสองคนครับ <laughs> ลากสองคนครับ ไป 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 หนึ่ง สอง ไป หนึ่ง สอง เออ ได้ละ
เฮ้ย
ข้างบนครับเป็นไงครับ
เย็นสบาย ชิวๆ
ไปแล้วครับ ได้ไหมครับ ไปละเราจะคุยละไปได้ละ
เดี๋ยวมีของแล้ว
ไปเลยยาวเลยรอบนั้นนะรอบนั้นนะ เออ
ไม่ได้เจอมานาน
มันทำไมเป็นแบบนี้ครับตรงนี้มันมีอะไรครับ
มันมีผาลังครับ
เป็นไงครับ
เจอมานานแบบนี้
มาถึงฝนมาแล้วครับ มืดมาแล้วครับมาถึงเมื่อไหร่ มีแต่มืดๆครับ
ตำนานครับผาลัง
ต้องใส่ถุงดำมารอเลยครับ ชุดกันฝนครับ
ฮะ ในห้องนี้นะ
ขณะนี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับ
เจอกันตี 4ครับพี่น้อง
ไปไหมครับเส้นตี 4ครับ พี่ตีเอว่าไงครับ น้ำลายเหนียวแล้วครับ
ตี 4ครับ
ข้างล่างเป็นไงครับ140มาได้ไหมครับ รออะไรครับ มาเร็วเจ้ามาเร็ว แอดว่าขึ้นได้อีกอะ บนมัน
ขึ้นเลยจักขึ้นเลย ปล่อยเขาเปิดกลางก่อน ชิว
ยีหลี
ปล่อยเด็กๆเขานำทางไปก่อน
ปล่อยมันมีห้องอิ่มจะได้ขึ้นง่ายเองแกตีห้าแซงคิงเนี่ยแม็ก แม็กตีห้าแซงคิงเนี่ยแก ขึ้นง่ายเอากี้ ห้ามมือมันติดเลยอะ เหรอ ยิน มันไปได้สองทางครับ ขึ้นสายทางสายกลางก็ได้ครับสบายครับ ส่งมาเป็นทอดๆครับมันจะมี3ทอดครับ ถึงข้างบนครับ <laughs> นู่นครับข้างบนก็ยังไม่จบครับ
บอยสวิตหายครับรู้จะมาผาลังบอยสวิตหายครับ
บอยสวิตไม่มาเลยครับ
แกล้งหลงทางครับ
แกล้งไปหลงทางแถวสวนชาครับชาพันปีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ครับ ทีมงาน
นี่เลยนะ
ป่าตึงป่าคาครับ
มาว่าละ มันรู้แต่เนี้ย
สตาร์ทไม่ได้ครับ
ไหวลง
เปิดปิดก่อนได้เลย
เอ้ยใต้ไปถามมา
เอาแล้วครับ มันต้องช่วยกันครับ สตาร์ทไม่ติดครับ ดึงแบบไม่ต้องสตาร์ทกันเลยครับตรงนี้ เอาครับ กี่คนครับ สี่ ห้า หกครับ ผมไม่ต้องไปช่วยครับ <laughs> ถ่ายอย่างเดียวครับ
หนึ่ง สอง สาม เอา
เอาขึ้นห้องนี้นี่ ไป เออ เนาะ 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 เจ้ามันขึ้นไปก่อน เจ้ามันขึ้นไปก่อน เออ เนี่ย <laughs> บอกแล้ว เจ้ามันขึ้นไปดี ไป เอา ดึง ไปเบรกหน้ากะ <laughs> มันเก่งกะ มันเก่งกะ ไปครับ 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 ไปแล้วครับ
ไป หนึ่ง สอง
เปิดไปเหรอ เปิดไปเหรอ ได้แล้วกะ หมุนแล้ว ติดเหรอ ไฟติดเหรอ เอาดึงต่อ มาครับ เจ้าเวทครับ อันนี้รถตัวเองขึ้นแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ บอยสามช่าวันนี้ไม่เข้าฟอร์มครับวันนี้
ขาดทุกอย่างครับ นี่เชือกไง เชือก เชือกนี่เนาะ ไอ้ เอาไม้ให้มันมาก่อน
นี่ยังนะ
มัดดึง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอสโซทะเลเดือด เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่หั้นนะกะ อยู่หั้นนะกะ ไปช่วง ไปช่วงไปกะ มาแล้วครับ
ลงอยู่ ลงอยู่ ลงอยู่ตัวเอง ลงอยู่ตัวเอง
ไว้ละคนเดียวเลยป่ะ
ลงอยู่ตั้งแต่เจ้าเจือ
เออ ไปเลยครับ ไปเลยครับ เอสโซนะครับ บอกเมื่อกี้ครับ เอสโซว่าอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้ ไปดูกันครับ มาแล้วครับ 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 ไหลมาแล้วครับ ไหลมาแล้วครับ ต้องช่วยกันครับ ไหลมาแล้วครับ ไหลมาแล้วครับ
เจ๊โยน อิดอิดอิดได้
มันต้องลงอ่ะ มันลงอยู่อ่ะ
ลงอยู่เลยลง
ลงอยู่
ไหนท่าน
เออ มันนักคนด้วย
นักคนกัน
เออ เนาะ เนาะ ไป ตึกๆ ไปเลย ไป เออ
คุณมันเนาะ
แก๊งหอยทากว่าไงครับ แก๊งหอยทากทมิฬครับ ไม่ได้ครับ แกะไม่ได้ครับตอนนี้
ตายแล้วครับ
สงสัยจะได้เอาไว้ที่นี่ครับ
มันใหม่ครับ มันมาจากโรงงานครับ
เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ
โรงงานมัน
ข้างหลังเลย คันเดียวครับ ออสเทอร์โบครับ เดี๋ยวเดินไปดูครับ ว่าไงครับ จะหมดแล้วนะครับ จะหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวไม่มาด้วย
จะหมดแล้วนะครับ มาแล้วครับ บอยสามช่าควบตำแหน่งเองเลยครับ ตอนนี้ เอาละครับ ลากอีกแล้วครับ ลากกันอีกแล้วครับ ไป ไป เออ คิงยังมาทางเพ่ คิงบอกให้เปิ้นไปปู๊นอยู่
ไปหั้นนะ ที่มันตก เออ มันรุดเลย
ยกมา ยกมา ยกขาตั้งมาเลย ไป เออ
เวทยังอ่อน
ยกขาตั้ง บอยกี่กันแล้วนี่ อ๋อ ช่วยกัน เอาลงเลย ลงเลย ลงหน่อย เออ ไปละ ตบ ตบละตรงนี้ ตบ ตบ รอบตบ ตบ รอบตบ ตบ เออ จะได้ตีนกำกะ มือมันจะอะ ไม่มีปุ่มสวรรค์ครับ <laughs> คันนี้ไม่มีปุ่มสวรรค์ครับ
ให้มันขี่ขึ้นนะ
ไป ขี่ไปก่อนกะ เดี๋ยวถ้าขี่อิดแล้วเดี๋ยวไอ้จ่วยเอง ไป ตบ ตบไป เออ เนาะ มาเนาะ มาเนาะ เอานะ ไป ไป เอาล้อหน้าพานไปเลยมาดึงขึ้นได้เลย ดึงไปเลย เออ ดึงไปดึงไปดึงไปเลย เออ เอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะ
เออสวรรค์ บอย
ดึงก่อน
แมนออโตเมต
โอ้ยปีนี่ฮะ
เอาครับ มันต้องฝึกกันอย่างนี้ครับ ไป ไป เออไป เออ
เอาไปต่อ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว มาเดี๋ยวจัดการเองเอากำ ถ่าย มันต้องมีตัวครับอยู่ตรงนี้ครับ ใครไม่รู้ติดครับเลยลงมาดูครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ เหลือใครครับ เดี๋ยวขอลงไปดูหน่อยครับ ดูเป็นสีแดงครับ ดูเป็นสีแดงครับเจ้าเวทนี่เองครับ <laughs> เจ้าเวทนี่เองครับ เอาแล้วครับ เจ้าเวทครับ เอาอีกแล้วครับ ทีมงานหอยทากน้อยครับ <laughs> เอาอีกแล้วครับ มันเป็นอะไรกับตรงนี้อีกแล้วครับ ตรงนี้มันเขียวครับ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆครับ เอาครับลงมาดูใกล้ๆครับทีมงานหอยทากน้อยครับ <laughs> มันเป็นยังไงครับทำไมมันลงตรงนั้นครับ ไปหัวลงเวท ไปหัวลงเลย ไปหัวลงเลยขึ้นมาเลย อีเดียวก็ฟรีขึ้นนี่ล่างๆมา ตั้งเก้ามาดีๆเลย
ปอยางเลยครับ ปอยาง
ปล่อยมันหน่อยไป ปล่อยมันหน่อยไป หอยทากน้อยครับ มาเอ็ดมาเลยเอ็ดขึ้นมา เออ มาเลย
ขอสั่งกับแก้วขอสั่งพวกหมูให้แล้วมา สามอย่างแน่
มา เร็ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ โซนิกครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
มาทางของเนี่ย
มาแล้วครับ เจ้าเวฟอีกแล้วครับ สบายสบายครับ ง่ายๆ ครับ ขึ้น ขึ้นอย่างนี้นะ ไปให้รถมันหยุด มาได้อ่ะ เอ้ย ไป คือทับคนเดียว <laughs> อีเต็ดเก่าเว้ย มาแล้ว <laughs> ตรงนี้เองครับ ผาลังครับ <laughs> โอ้ ตรงนี้เองครับ แค่ตรงนี้ครับ
ลาบินมา